มันสีขามก็สีมันขามบ่ได้ มันขาดเยอะ อันคนนี้ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ เปิดคลิปขึ้นมาแม่นุ้ยก็ล้างผักให้เบิ่งเลยค่ะ เบิ่งค่ะผักนี่เก็บมาจากสวนวังหนึ่งนะคะเนาะ มื้อนี้มีเมนูค่ะ ได้หัวกุ้งมาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิทอดให้เด็กน้อยกินนะคะเนาะ มาแล้วค่ะ โตป่วน
อืม
ยกครกแม่วุดวุดวุดเลยค่ะ
สวัสดีครับก่อน จ้า
เริ่มทำการแสดงเลยค่ะ กระเทียมพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปในโคกนี่แหละค่ะ แล้วก็ตำตำตำ นี่ค่ะ ตำให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็สิใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศราคาแพงค่ะ แต่เฮือนเฮาก็ปลูกได้เองนะคะอ่ะเอาตัวป่วนใส่บักกอกลงไปค่ะ ถิ่มบึดเลยนะแม่หนุ่ยใส่น้ำบักนาว บีบเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง มือหน่อยๆนี่ก็อยากมีส่วนร่วมนำเขาเด้อค่ะ ผู้ตำนี่เป็นผู้เป็นพี่ใบบัวเด้อค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ผงชูรสน้ำปลา นะคะ ใส่เข้าไป นี่ก็วุ่นวายค่ะพี่น้อง นี่นี่พี่อิงมาเอาน้องไปเล่นหน่อย พี่อิงกับจักอยู่ไซเด้อค่ะพี่น้อง อ่าแม่หนุ่ยก็ตำตำตำ โอ้ยานดีใส่ตาลูกกับบางพองเด้อค่ะ ใส่บักฮุงลงไปเลยค่ะพี่น้อง เผาเห็ดนะคะสิได้เผาแล้ว จะแม่นมันอ้นอ้วค่ะพี่น้องเอ้ย เมืองเมืองอยากเห็ดน้ำเบิดทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วค่ะ เมืองค่ะ ด้วยความเร่งรีบเร่งด่วนนะคะ แม่หนุ่ยเฮ็ดอย่างด่วนเลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ใส่กระปูไปนำค่ะ นี่ค่ะเพิ่นขายโตละสิบบาท แม่หนุ่ยก็ไปซื้อมาทั้งเบิด ห้าโตนะคะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้น้องอิงกับสิพามากินตำปูม้าสวยๆเลยจ้าพี่น้อง
เอาบัวหาหม่องลง
อ้าวนี่เด้อ
บัวนั่งเพิ่นก็ได้หนู
นี่เด้อค่ะพัก
อ้าวอ้วนที่ตัวนี้
ห่อกับตำสมแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนี่กดไม่ได้ แป๊บนึงไปเบอร์บ้า แซ่บ
สวัสดีครับยัง
ปลากุ้งด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บ
เขาทายอยู่ดิ หือ อู้
อันนี้ผักชีแม่ มาเด้อพี่น้อง
แหน่มึงเขากินแล้วก็มามึงดอกไม้งามๆค่ะ แล้วก็สิปิดคลิปไปด้วยกบสัตว์เลี้ยงตัวล่าสุดของแม่นุ้ยขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ